พ่นสีรุ้ง พญานาคเก้าเศียร พ่นสี เหลืองทอง เป็นรูปหัวใจ หรือรูป
ใบโพธิ์
ใบโพธิ์ ด้านหลัง พญานาค พญานาคเก้าเศียรพญาศรีนวนาคราช นี่เป็นเศียรพญานาค พญานาคเก้าเศียร เก้าเศียรเก้าหัว เป็นพญานาคสีรุ้ง ครีบหลังเป็นสีเหลืองทอง ครีบท้องก็เป็นสีเหลืองทองลำตัวเป็นสีน้ำเงิน ด้านหลัง ทำเป็นรูปใบโพธิ์ ลงสีทองเป็นรูปใบโพธิ์ ตรงช่อ เรียกว่าช่อเรียกว่าคอ ลำตัวของพญานาค ที่แยกออกมาจากพญานาค ตัวใหญ่ ทั้งแปดตัว ตรง ใต้ครีบหลัง ก็จะพ่นเป็นสีเหลืองทอง เป็นรูปใบโพธิ์ เวลามองมาด้านหลัง
เป็นรูปใบโพธิ์
มองมาด้านด้านหลัง ก็จะเห็นรูปใบโพธิ์ ด้านหลัง สีน้ำเงิน ลำตัวเป็นสีน้ำเงินก็จะมีรูปใบโพธิ์ รับกันเป็นช่วงเป็นช่วงไป ระหว่าง พญานาค ทั้ง เก้า เก้าตัว เก้าองค์เก้าตัวเก้าตน จะเรียกอะไรดี พญานาค เป็นรูปใบโพธิ์ นี่ด้านหลัง ลงสีเหลืองทองไว้ จะใช้สีเหลืองทองตัดกับสีน้ำเงิน ไม่ต้องลงลงเข้มมากก็ได้
ครับครับครับ
ให้ลงไกลๆให้เสมือนว่าพญานาคแผ่รัศมีมีทุกสี มีทุกสีอยู่อยู่ใน อยู่ในตัวเดียวกัน สามารถกลมกลืนอยู่ด้วยกันได้สีแต่ละสี
ครับ ผมย้ำย้ำมันม่นนะครับ
ไม่ต้องไปลง
แบบประกายแบบนี้โอเคอยู่นี่
ไม่ต้องไปลงให้กลมกลืนเป็นสีเดียวกันหมดก็ได้
ครับครับ ครับ
มองเป็นงานศิลปะ ถ้าพ่น เป็นละอองกระจายสีแต่ละสีมันก็จะ ผสมผสานกลมกลืนอยู่ด้วยกันได้
มันแลบโดยธรรมชาติเลยวะครับ มันจะแลบกันเอง
สีแต่ละสีถ้าผสมกันแล้วมันก็จะออกเป็นสี สีที่เปลี่ยนไปอีก ก็เป็นการผสมผสานระหว่างสีต่างๆก็เกิดเป็นสีหนึ่งขึ้นมา อีก ก็เป็นความสวยงาม อีกแบบหนึ่ง เพราะว่าสีรุ้งสีรุ้งก็เจ็ดสีอยู่แล้วในความหมายของรุ้ง
แน่นครับ
เจ็ดสี ก็คือสีแดงสี ส้มสีแสด แล้วจะเรียกจะจะเรียกสีเหลือง สีเขียว สีฟ้า สีน้ำเงินสีม่วงสีคราม แล้วก็มีอาจจะมีสีขาวบ้าง
ถอยหลังครับถอยหลัง
สีขาวก็ไม่ใช่ว่าไม่มีแล้วก็มีสีขาวสีดำพวกเนี้ยก็มี
ครับ
แต่แต่เขากำหนดไว้เพียงเจ็ดเจ็ดสีแล้วสีรุ้งสีของรุ้งรุ้งมีเจ็ดสี ความจริงสีนั้นมีอยู่ หลายสี ไม่ใช่เฉพาะเจ็ดเจ็ดสีเท่านั้น ที่เป็นแม่ของสีก็มีสี ขาวสีดำสีเหลือง สีแดง นอกนั้นก็เป็นสีที่ผสมผสานก็ออกเป็นสีม่วงสีครามสี ส้ม สีแสดไป ตรงนี้ก็เสร็จแล้วตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้องค์ตรงนี้
ครับนั่นแหละครับ
ขยับมา อยู่บนไม้นั่งร้านสูง
ระวังครับระวังมันมีไม้ไม่มีไม้ดอกนะ
ฮะ
เยี่ยมไม้แป้นใหญ่ๆเลยครับเออไม้แผ่นใหญ่นะ
นี่วะ
ที่แผ่นบนครับแผ่นบนครับ
นี่มีแต่ไม้ไม้ดอกทั้งหมดเลย
บ่บ่
ถ้าล่วงลงแล้ว
มันแน่นครับมันแน่น
ถ้าล่วงแล้วล่วงลงเลยได้เนี่ย
<laughs> ของดีหายหมดเลยนะครับเนาะ
เอาตรงนี้ตรงนี้เอา
เดี๋ยวครับเดี๋ยวลงไปล่อเอาสีครับ
ฮะ
แป๊บเดียวซูมทา
อ้าว สีหมดแล้ว
ครับซูมแป๊บเดียวซูมรอซูมรอ
อ้าวต้องเติมเติมแล้วขวดสีไม่เอาขึ้นมาด้วย
ใกล้ๆเลยครับชั้นล่างครับ
อยู่ชั้นล่างอ่ะ
ครับ
ให้เขา
บอนี่ใกล้ๆนี่ครับ
ส่งขึ้นมา
ใกล้ๆนี่ครับ
สีหมดแล้วก็ต้องเติม การพ่นสีพญานาค ให้ออกมาเป็นสีรุ้ง ด้านหน้าก็เป็นสีรุ้งเรียบร้อยแล้ว ด้านหน้า พญานาค อันนี้เป็นด้าน ด้านหลัง ขีบหลัง เห็นหอนพญานาคเลย หอนพญานาค ทั้ง เก้าตัว ตัวใหญ่อยู่ข้างบน พญานาคใหญ่ ถ้าลงสีน้ำเงินหมด ก็จะเห็นแต่สีน้ำเงิน เห็นสีน้ำเงินหมดเลย แต่ด้วยว่า พญานาคตนนี้เป็นสีรุ้ง สีรุ้ง ตรงซุ้มโค้งนาคสะดุ้งเป็นสีรุ้ง สีรุ้งก็จะพยายามทำให้เป็น หลายหลากสี สีที่สำคัญก็คือสี แดงสี แสด สีเหลืองสีเขียว สีน้ำเงิน ส่วนสีฟ้าก็ลง น้อยหน่อยสีม่วงสีขาวก็ลงน้อย เนื่องจากเป็นสีที่หม่น ไม่เด่น
อ๋อ
ก็เลยเน้นเป็นสีน้ำเงินลำตัวเป็นสีน้ำเงินทั้งหมด
พญานาคดีดีเลย
ด้านหลัง หลังจากเป็นสีน้ำเงินทั้งตัวแล้วก็ลงสีทองสีเหลืองทองด้วย สีเหลืองทองทำเป็น รูปใบโพธิ์ รูปใบโพธิ์ หรือรูปหัวใจด้านหลัง ถ้ามองด้านล่างจะเห็น เห็นชัดเจนสวยงามมาก มองขึ้นมาก็เห็นเป็นรูปใบโพธิ์ เหมือนพญานาคเก้าเสียนที่ ชู เสียนขึ้นมาโค้งขึ้นมาเป็นรูปใบโพธิ์ พ่นได้นี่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 
ครับครับครับ
ในแขนตัวนี้ตัวเนี่ยนี่
ไปเลยครับไปอีก
แขนแขนแขนตรงนั้น
นี่เหรอ
ที่ขอบข้างขอบขอบคีบขอบคีบเออนั่นแหละ
นี่
พ่นลงไป พ่นลงไปเชื่อมกันนั่นแหละ อันนี้ก็เป็นเสมือนว่า เป็น โอ้ ระวังระวัง เป็นกิ่งเป็นแขนงเป็น อะไรของใบโพธิ์เป็น เป็นเส้น
อืม
เป็นเส้นเป็นสาย
เส้นลำเลียงอาหาร แม่นบ่ครับ
เป็นเส้นเส้นของใบโพธิ์นะมันจะเป็นเส้นลวดลาย
อืม
อ่าลวดลาย คล้ายๆลาย สังคโลกลาย งาเนี่ยเขาเรียกว่าลายงา
อืม
แต่แขนงลายงา ไม่ต้องพ่นหนาก็ได้พ่น
ครับครับครับ
บางๆไปเออ
นี่ครับ
พ่นให้มันเป็น ละออง
ผมเน้นแต่ลอยครับ
ระหว่างสีทองกับสีน้ำเงินผสมกันมันก็ออกเป็นสี
เล่
อะไรสีแร่วะ ฮะ
ๆนะ
อะไรสีแร่ๆสีแร่
ออกมันม่วงอะนะครับม่วงม่วงช้ำๆอ่ะนะ
อ่า อ่าเขาเรียกว่าสเปกตรัม
นี่นะ บอก
เขาเรียกว่าภาษา วิชาการเขาเรียกว่ามันเป็นสเปกตรัม
โอ้โห
มันผสมผสานกลมกลืนกันแล้วมันก็ออกเป็นสีหนึ่ง
อืม
เป็นสีหนึ่งสีใดสีหนึ่งเขาเรียกว่าสเปกตรัม เวลาลงกินน้ำ
ซึ่งมัน featuring กันแล้วมันก็ออกมาเป็นเล่ๆเลยนะครับเนาะ
อ่า
ต่างต่างสีต่างคนต่างคนต่างสี
แล้วแต่จะ แล้วแต่จะเลือกนะ ก็เป็นสีเป็นลักษณะอีกสีหนึ่ง
ครับ
เอาอันนี้ก็ให้ดู การ ทำสีรุ้ง ด้านหลังของพญานาคพญาศรีนวนาคราช พญานาคเก้าเสียน เก้าเสียน เสียนพญานาค ไม่ได้ขึ้นไปข้างบนก็เลยให้ดู เสียนพญานาคที่ชูคอ จะขึ้นไปข้างบนก็นั่นแหละ ขึ้นไปข้างบนไม้นั่งร้าน ความสูง จากยอด เสียนลงมา ถึงพื้น
วันไฟมิลลิเมตร
ถึงพื้นก็สิบห้าเมตร เสียงเครื่อง ปั๊มลมดังมากเลย
ธรรมดาแกใช้งานหลาย
แผนกแผนกควบคุมเครื่องปั๊มลม ก็กำลังทำงานอยู่ข้างล่าง นี่ยืนอยู่บนไม้นั่งร้าน อ่าบนไม้นั่งร้าน ไม้นั่งร้านก็ไม้ไผ่ เริ่มตั้งไม้นั่งร้านตั้งแต่วันที่ อ่าตั้งแต่เดือนมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าปีที่ผ่านมา วันนี้ก็เป็นวันที่สิบ กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกแล้ว ไม้นั่งร้านก็ ผุแล้ว หมดอายุใช้ใช้งานแล้ว
ภาพเลย
หมดอายุใช้งานเหมือนกัน
พอดีถึงเวลาเวลาหรือ
อ่าแตกร้าวแล้ว
เวลาใช้งานก็หมดพร้อมๆกัน
มอดเจาะแล้วง่ายๆนี่มีแต่รูมอดทั้งหมดแหละ มอดเจาะ มีแต่รูมอดทั้งหมด มอดกินแล้ว ถ้าเหยียบไม่ดีไม่ระวังก็หัก
ผมก็อาศัยบารมีอาจารย์นี่แหละที่จะไม่ไม่ไม่โดดล่มคนเดียว
อืม
<laughs> แค่อาจารย์สบาย
พระธาตุสีเงินคำ พระธาตุสีเงินคำ
ผมสอทอจะไปหยังอยู่ นี่ผมเสร็จสิ
บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ
ผมเสร็จแล้วเด้อผมเสร็จแล้วเด้อกลับบ้านก่อนเด้อ
ความสูงสี่สิบห้าเมตร อุโบสถ อุโบสถเก่า สร้างพศสองสี่ แปดเจ็ด เสร็จพศสองสี่แปดเก้า เป็นอุโบสถที่สวยงามมาก หลังคา หลังคาสี่ชั้นหนึ่งสองสามสี่สี่ชั้นสี่ระดับ
มันสันมันสัน แง่
มีสัตว์ สัตว์ห้าฉัตร บนหลังคามีสัตว์ด้วย โดยรอบ ผนังอุโบสถก็เป็นลายปูนปั้น ลายปูนปั้น เป็นรูปของพระพุทธเจ้า ห้าพระองค์ อุโบสถ เจดีย์พระธาตุศรีเงินคำ ภายในเจดีย์บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ พุทธรูปเก่าแก่ ของวัดคู่บ้านคู่เมือง โดยรอบเจดีย์ก็มีรูป พระพุทธเจ้ายี่สิบแปดพระองค์ พระ ปางประจำวันเกิดทั้งเจ็ดวัน วันอาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์ แล้วก็มีพระปาง ปางประทานพรด้วย ที่ซุ้ม ทั้งสี่ด้าน มีรูปเทวมีรูป เทวดา พระพรหมพระอินทร์ ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ ท้าวคัตตรส ท้าววิลู วิรุณหกวิรูปักษ์ ท้าวเวสสุวรรณ ด้วย แล้วก็มีพระเจ้าใหญ่องค์ล้านในวิหารในวิหารมีพระเจ้าใหญ่องค์ล้าน พระพุทธเจ้าบำเพ็ญบารมี มาหลายล้านปีเรียกว่าพระเจ้าใหญ่องค์ล้าน แล้วก็ด้านหน้าวิหารมีพระเจ้าใหญ่สำเร็จ พระเจ้าใหญ่สำเร็จ ตรงระหว่างเจดีย์กับอุโบสถมีพญานาค พญานาคเก้าเศียร พญาศรีนวนาคราชพญานาคเก้าเศียร สูงสิบห้าเมตร ยาวสามร้อยแปดสิบห้าเมตร เป็นพญานาคสีรุ้ง สีรุ้งยาวสามร้อยแปดสิบห้าเมตร ขดตัว แล้วก็เลื้อย ยาว ตามลีลาพญานาคมีกระโดดหรือสะดุ้งบ้าง ที่สะดุ้งนี่ไม่ใช่ว่าสะดุ้งกลัวแต่หมายถึงการ การแผงฤทธิ์ ด้วยการ แสดงลีลา ของ พญานาค จะมีการขดเคี้ยวเลื้อย หรือ ดุ้ง กระโดด เรียกว่า นาคดุ้ง จากหัว ไปจดหาง ความยาวสามร้อยแปดสิบห้าเมตรณวัดโพชัย บ้านนางัวตำบลนางัวอำเภอนาว่าจังหวัดนครพนม สามารถมาดูมาชมได้ ผ่านมาทางอำเภอนาว่า มานมัสการ พระธาตุศรีเงินคำ พระเจ้าใหญ่องค์ล้าน พระเจ้าใหญ่สำเร็จ และมาดูพญาศรีนวนาคราชพญานาคเก้าเศียร สูงสิบห้าเมตรยาวสามร้อยแปดสิบห้าเมตรได้ที่บ้านนางัวตำบลนางัวอำเภอนาว่าจังหวัดนครพนม ติดกับเส้นทางหมายเลข สองสามสี่หก หมายเลขเส้นทางถนน สองสามสี่หก ถนน หลวง สายสกล จังหวัดสกล นาว่า หมายเลขเส้นทางสองสามสี่หก นี่คือ ด้านหน้า ด้านหน้าบริเวณวัดมีรถวิ่งผ่านไปมาได้ตลอด เส้นทางหมายเลขสองสามสี่หก จาก สกลนคร มาถึงอำเภอนาว่า ระยะทาง ยี่สิบสามหลักกิโลเมตร ยี่สิบสามหลักกิโลเมตรแล้วก็บวกอีกหกร้อยเมตร ถึง วัดโพชัยจะเห็นเจดีย์ เห็นเจดีย์พระธาตุศรีเงินคำ เดินตางาน ด้านขวา ด้านขวามือจะเห็นเจดีย์ก่อน แล้วก็เห็นพญานาค พญานาคเก้าเศียร นี่คือพญานาคเก้าเศียร ให้ดู ด้านข้าง ให้ดูเท่าที่จะดูได้ ก่อนที่จะถึงอำเภอนาว่าประมาณสามหลักกิโลเมตร ถ้ามาจากตัวจังหวัดนครพนม ก็มาเส้นทาง สายนครพนมสกลนคร ก็มาเลี้ยวที่ สี่แยกไฟแดงบ้านดอนเชียงบานเลี้ยวขวา จากบ้านดอนเชียงบานมาก็ประมาณ ประมาณสิบเจ็ด สิบเจ็ดหลักกิโลเมตร แต่ถ้ามาจากตัวจังหวัดนครพนมมาถึง พญาศรีนวนาคราชพญานาคเก้าเศียรวัดโพชัยบ้านนางวนตำบลนางงออำเภอนาว่าจังหวัดนครพนม ก็ระยะทางประมาณ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยเจ็ดกิโลเมตรหนึ่งร้อยเจ็ดหลักกิโลเมตรประมาณนี้ร้อยกว่า กิโลเมตร อันนี้ก็ให้ดู พญานาค วันนี้ลง สีรุ้ง หลังพญานาค หลังจากลงสีรุ้งด้านหน้าแล้วก็ลงด้านหลัง ด้านหลังพญานาคให้เป็นสีรุ้งรูปใบโพธิ์หรือรูปหัวใจ อันนี้คลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปต่อไป